สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้วันที่หกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะพี่น้อง <coughs> ขอบคุณหลายๆที่ เอฟ ซี เป็นห่วง เนาะ ลูกผู้หญิงโตผู้เดียวเนาะ โอ้ยยามสุขก็สุขผู้เดียวยามทุกข์ก็ทุกข์ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่พี่น้องให้กำลังแรงใจเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้กำลังใจกับ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดี ถึงหวยงวดนี้เด้อพี่น้องอันนี้ก็คือสูตรห้าตัวจ้ะสูตรเด่นห้าตัวจ้ะ สูตรเด่นห้าตัวพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อว่าแต่ละสูตรมันมีเลขอีหยังที่คล้ายกัน ที่คล้ายคลึงกันมันมีเลขหยัง พี่น้องอันยังสิบอกเนาะวิธีเบิ่งวิธี ตัดสินใจ สูตรที่หนึ่งมันมีศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหกเนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็มาเบิ่งสูตรต่อไปว่ามันมีเลขใกล้เคียงกันบ่มันมีเลขที่ ที่ใกล้กันบ่ที่สิถูกบ่เนาะพี่น้องเนาะ อืม เพราะฉะนั้นมันเป็นหยังนั่งลงสิบสูตรมันจะค่อยเข้าตั้งว่าเจ็ดสูตร ข้อสังเกตมันมีหม้องนี้เด้อพี่น้องสังเกต ข้อสังเกต อันนี้มันสิเป็น ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหก พี่น้อง เด่นน่ะเนาะเด่นศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหก บาดนี้เราก็มาเบิ่งสูตรที่สองนี่มันมีไปให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งว่ามันมีอีหยัง ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหก บาดนี้สูตรที่สอง เบิ่งเลขเด่นไว้เด้อค่ะนี่เห็นบ่พี่น้อง เด้ออันนี้ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหก อันนี้เป็นหยังมันจังค่อยเข้าคันเข้า ถือปองมันมันเป็นหยังจังเข้าตั้งสาม สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรสูตรค่ะถูกสูงสุดน่ะเจ็ดสูตรค่ะคันนางเฮ็ดสิบตัวคันเฮ็ดสองตัวมันได้สิบหางนางตัดออกไปแล้ว ถึงแม่นถือก็บ่คุ้มค่าแต่ว่าถือทุกงวดถือทุกใบก็คันแม่นคันแม่นงวดก็แม่นใบสิบ สิบตัวน่ะหมายถึงสองตัวเนาะ อันนี้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้ออันนั้นมันมีศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า บาดนี้สูตรที่สองมันก็มีศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าคือกัน ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่า ไอ้สูตรที่หนึ่งอ่ะมันมีศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าหก แม่นบ่ค่ะ มานี่สูตรที่สองมันมีศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสามบัดนี้ ค่ะ มันมีศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสามพี่น้องบาทนี้เด้อ มันมีศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสาม เนี่ยคันมันออก ศูนย์ห้าหนึ่ง สองสองใบนี่สองสูตรนี่ก็ถูกแล้วสามตัว เออ ถ้ามันออก ศูนย์ห้าเจ็ด ก็ถูกสองสูตรแล้วค่ะพี่น้อง อืม มานี่ถ้ามันออกห้าเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งห้าก็เข้าทั้งสองสูตรอีกแล้วพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะในที่นั่งแนะนำ การเลือก เอ่อเดี๋ยวสิว่าสาวดำ เพิ่นเว้านี่ถือบ่น้อเฮ็ดสิบสูตร เฮ็ดสิบสูตรเข้าเจ็ดสูตรเนี่ยมันบ่แม่นธรรมดา แม่นบ่พี่น้องแล้วมันก็แค่สิบหางนี่ เนาะ อืม บาดนี้นางก็เลยมาอธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจเมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะได้เลือกสูตรซื้อง่ายๆ ต่อมามันสิเป็นสูตรที่สามเด้บัดนี้ สูตรที่สามนี่ ชิงเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ บ่มีเจ็ดเด้บัดนี้ โอ้ยน้องขออนุญาตกดน้ำร้อนไปพี่น้องคันคอแต่ว่าก็ดีกว่าเมื่อวานนี้อยู่จ้ะ อ่าบัดนี้สูตรที่สามค่ะ สูตรที่สามพิจารณาเบิ่งได้อบัดนี้เด้อ สูตรที่สามพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ว่าสูตรที่สามเด่น อันนี้อันนี้สูตรที่สองนี่อันนี้สูตรสูตรที่สองสูตรที่หนึ่ง คือกัน ผิดตัวเดียวอันนั้นมีหกอันนี้มีสามสูตรที่สามได้บัดนี้สูตรที่สามมันจะมี มันยังมีศูนย์กับห้ากับเจ็ดค่ะถ้าออกศูนย์ห้าเจ็ดก็ถือสามสูตรนี่แหละค่ะ ถือสามสูตรคันออกศูนย์ห้าเจ็ดเนาะ มานี่ถ้ามันออก ถ้ามันออก เจ็ดหกศูนย์ มันก็ถือสูตรที่หนึ่งแล้วก็มาถือสูตรที่สี่ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะคือการ การที่พิจารณาเบิ่งของนาง เนาะ เออพี่น้องเข้าใจตามนี้เนาะนี่แหละค่ะวิธีเบิ่งวิธีที่นางเฮ็ดสูตร เนาะพี่น้องเนาะนี่ ค่ะนางมาแยกแยกให้เบิ่งถ้าข้างนอกจะได้เข้าใจเนาะ จะได้เข้าใจว่าบางคนบ่เชื่อก็ว่านางเฮ็ดสิบสูตร เข้าเจ็ดสูตรงวดต่อมาก็เข้าหกสูตร งวดต่อมาก็เข้าสี่สูตรแต่ว่าอันนี้เป็นหมายถึงสูตรห้าตัวเด้อค่ะ วันนี้นางก็สิมาเขียนให้เบิ่งเนาะว่าเป็นหยังจังว่าจังซั่น โอ้ย ต้มน้ำร้อนอยู่พี่น้อง ต้มน้ำร้อนอยู่ ต้มน้ำร้อนเพื่อจะได้กิน ไอ้นั่นก็อยากไอ้ อธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะผู้จังนึงเพิ่นก็บ่ทันเข้าใจเพิ่นก็ยังงงอยู่จ้ะ อันนี้เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อนางแยงเบิ่งเด้อ นี่ มันต่อไปพี่น้องจะได้หายงง บ่ว่างงว่าโอ้ยจะต้องซื้อทั้งสี่สิบสูตรรวมเป็นสี่สิบตัวอย่างประมาณนี้พี่น้องเนาะ อ้าวนี่ค่ะ พี่น้องสูตรที่หนึ่งเนาะ สูตรที่สองสูตรที่สาม สูตรที่สี่สูตรที่ห้า
ใน อดีตมีประเทศไหนไหมฮะที่เขาเคยมีปัญหาแบบลักษณะเนี้ย
สูตรที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ไอ้
เกาหลีใต้ชัดเจนที่สุด เกาหลีใต้เนี่ยก็คือเผด็จการเยอะนะครับ แล้วก็จนกระทั่งปี
สูตรที่ห้าอันหนูสูตรหนึ่งถึงสูตรห้าเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่ห้าพี่น้องเนาะสิบรรยายก่อนเด้อจะได้เข้าใจง่ายๆสูตรที่หนึ่งเนาะ สูตรเด่นห้าตัวให้ครบแล้วห้าชุด งวดนี้ห้ามพลาด ในงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภา งวดวันที่สิบหกพฤษภา ไอ้นี่มันจะเฮ็ดให้เมื่อยเนาะ สูตรเด่นสาวดำชุดห้าตัว บน งวดนี้ให้แค่ห้าชุด ลงให้หมดแล้ว ลงให้หมดทั้งห้าชุดแล้วสิบหกพฤษภาคม ห้ามพลาด ห้ามพลาดเด้อพี่น้อง เห็นเนาะนั่งเฮ็ดให้พี่น้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ สูตรที่หนึ่งพี่น้อง ศูนย์ เจ็ดหนึ่งห้าหก สูตรที่สอง อ่าเขาตั้งแบบนี้เนาะศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าสามเห็นไหมพี่น้องนะ มานี่สูตรที่สามมันนี่ สูตรที่สามเนาะพี่น้องเนาะต้องอธิบายก่อนผู้จึงเพิ่นกับบ่ทันได้เข้าใจหลายเอานี่เนาะ มืองวดนี้ตัดไปหาสูตรเลยเด้อค่ะเด้อ ตัดออกไปหาสูตรเอาแค่หาสูตรเท่านั้น คันมันเข้าเขาก็จะได้ยึดหาสูตรไว้เนาะ งวดที่สามโอ้ยไอ้ไอ้ขอโทษจังวดนี่งวดนี้งวดที่เก้าจ้ะ อ่าเด่นเด่นก็มีศูนย์คือกัน มีเจ็ดค่ะมีห้า แล้วก็มี อันนี้มี มีหกแล้วก็มีสี่นี่อันนี้คือบ่คือเขานี่ อ่า บัดนี้สูตรที่สี่ค่ะพี่น้อง สูตรที่สี่ได้อบัดนี้ สูตรที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่สี่เป็นหยังล่ะ สามสี่ห้า สี่ห้า อันนี้มีศูนย์มันมี ศูนย์ หนึ่ง อันนี้เป็นสามนะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาสูตรไปสูตรที่สี่กับสูตรที่ห้า สิมีศูนย์คือกัน มีสี่มีสาม มีหกมีเก้านะพี่น้อง อันนี้สูตรสูตรที่สี่อันนี้สูตรที่ห้าเด้อพี่น้องลังลงให้หมดแล้วด้านนี้เด้อ อ่าเป็นหลักฐาน นี่ก็หมายความว่าอันนี้ ถ้าสมมุติว่ามันออก สิมีศูนย์สามสี่ อันนี้ก็สิถือคือกันนี่สิถือคือกัน เพราะมันมันก็มันออกศูนย์เจ็ดห้าก็ถือสาม สามสามสูตร ถ้ามันออกเจ็ดหนึ่งห้าก็สิถือสามสูตรคือกัน ถ้ามันออก สามสี่ สามสี่ศูนย์ อันนี้อันนี้มันมีสามสี่ศูนย์ก็ถืออันนี้คือกันพี่น้อง อันนั้นสลับให้หมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออขอให้ทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาเป็นกำลังแรงใจให้นางนี่นะจ๊ะขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเป็นนางเป็นไข้โอ้ยไข้แง่งพี่น้องไข้ก็ย้อนไข้ว่ามันร้อนหลาย มันร้อนหลายขับรถจากบ้านมา ขับรถขับรถจากอำเภอแวงน้อยมามาฮอดพี่ ปกติก็ขับแค่ ห้าชั่วโมงเนาะมื้อมื้อวานยังมาแต่ว่าเจ็ดแปดชั่วโมงเมื่อยหลายร้อนหลาย เซามันเซามานำปั๊มโอ้ยขอให้ทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้นางได้เด้อจ้าพี่น้องให้กำลังแรงใจนางได้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า